สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องพังพี่ดาวเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะแม่แม่บรรยากาศนะคะแม่แม่ตอนเย็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะลมเย็นสบายมาก เย็นจนจะหนาวแล้วนะคะแม่แม่ มาดูสาว4 ตัน 8นะคะ มาอาบน้ำนะคะ แล้วมาเจอเจเจนะคะแม่แม่ความบันเทิงจะขนาดไหนนะคะแม่แม่โอ้โห นี่บึดจำบึดมาเลยแม่แม่โอ้โหแทบที่จะวิ่งแล้ว น่าจะได้กินนะคะ น่าจะได้กินแล้วอุ้ยรู้รู้รู้แม่แม่วิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้วคนสวย โอ้โห คนสวยรีบมากนะคะแม่แม่โอ้โหรีบมากเลยรีบมากเลย คนสวยรีบมากนะคะ จะเอายังไงแม่แม่จนควานโจบอกให้เบาๆแล้วโอ้โหเจ๊หมื่นไม่มีควานด้วยนะคะ เอายังไงเนาะนี่ โอ้โห น้ำแตกกระจุยกระจายนะคะ เจ๊หมื่นแล้วก็เจ๊ขันนะคะแม่แม่วิ่งมาหาสาว4 ตัน 8ของเรานะคะแม่แม่ลงไปนี่ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะคะแม่แม่ว้าวุ่นเลยนะคะ พี่ดาวมาว้าวุ่นเลย เขาอาบน้ำกันแบบสงบเสงี่ยมนะคะ แต่ตัวเองมาแบบว่ามากับเสียงอะแม่แม่ <laughs> นู่น มาแบบบันเทิงนะคะ พี่ดาวบอก <laughs> ถ้ามาไม่บันเทิงนี่ไม่ใช่ดาวนะคะแม่แม่เพราะดาวสายบันเทิงนะคะ แม่ขันก็ไม่หนีนะคะแม่แม่ขนาบซ้ายขนาบขวานะคะ ซ้ายก็มีขวาก็มีนะคะ ข้างขวามือนี้จะเป็นแม่ขันนะคะแม่แม่ซ้ายมือนี้จะเป็นเจ๊หมื่น ควานโต้งอ่ะจะขึ้นเจ๊หมื่นได้หรือเปล่านะคะแม่แม่ โจเอาแบบควานโต้งขึ้นคำหมื่นบ่ได้ เอาแบบควานโต้งขึ้นคำหมื่นไม่ได้ <laughs> จะได้อาบน้ำหรือเปล่านะคะแม่แม่ นี่ โอ้โหเลย ควานโต้งต้องรีบถอยนะคะแม่แม่หันหน้าแต่ละทีควานโต้งต้องรีบถอยเลยนะคะ นู่น <laughs> ดู แม่แม่เดินตามน้องนะคะ เดินตามน้องไปแล้วนะคะ น้องไปอาบน้ำก็ไปอาบกับน้องนะคะแม่แม่ ไม่ห่างนะคะ ไม่ห่าง ห่างไม่ได้นะคะ ห่างไม่ได้ ต้องคุมน้อง เจบอกต้องคุมน้อง โอ้ยดูหลังนะคะแม่แม่คืออึ่งบ่แม่แม่เหมือนอึ่งไหมเจ๊หมื่น <laughs> นู่นค่ะ ข้างๆนี้ก็จะเป็นดอกคูณนะคะแม่แม่พังดอกคูณนะคะ นะแม่แม่รอลุ้นควานโต้งจะขึ้นเจ๊หมื่นได้หรือเปล่านะคะแม่แม่งานจะเข้าควานโต้งไหมนะคะ งานนี้ เพราะสายบันเทิงของเรา ดูค่ะ <laughs> ดูแม่แม่ว้าวุ่นกันแล้วทีนี้เจ๊คัน
แม่มันไม่สีจานเหรอ
ดูแม่แม่อ้าว <laughs> ซ้ายก็มีขวาก็มีนะคะแม่แม่ <laughs> ไปไหนไม่ได้แล้วสาวเนื้อหอมนะคะ สาวเนื้อหอมไปไหนไม่ได้แล้วดูน ข้างๆก็จุ๊บแก้มแล้วนะคะ พี่จุ๊บแก้มแล้วนะคะแม่แม่ นี่ อ้าวควานโต้ง <laughs> ควานโต้งจะขึ้นได้หรือเปล่านะคะแม่แม่นูนมีถูตัวอีกนะคะโอ้โหสบายใจมากเอาตัวไปถูน้องอีกนะคะ แน่นอนมากเลยเจ๊หมื่นอ่ะมีถูตัวด้วยนะคะ โจ้ขึ้นมา นะให้ควานโจ้ขึ้นนะคะแม่แม่
แม่หนูอยากชี้จานไม่ลง
ดู ควานโต้งนะคะแม่แม่จะขึ้นได้ไหมนะคะ
แม่หนูอยากชี้ไม่ลง
<laughs> ดูพี่ดาวพัด <laughs> โอ้ยบันเทิงมากค่ะแม่แม่บันเทิงมากๆเลย ค่ะ ดูค่ะสาวเนื้อหอมซ้ายก็มีขวาก็มีนะคะแม่แม่ โอ้ สามเชือกนี้ไม่ได้สนใจดอกคูณเลยนะคะแม่แม่ เหมือนกับไม่มีดอกคูณน่ะแม่แม่
แม่หนูอยากชี้ น้ำ แม่หนูอยากชี้เหรอ
ดู แม่แม่อาจับจับก่อนสัมผัสนะคะ
แม่ หนูอยาก ชี้เหรอ
สี่สาวนะคะแม่แม่แต่ว่าเหมือนสามสาวมา จะกลับบ้านแล้วนะคะแม่แม่เอา
แม่หนูอยากกลับหนูอยากชี้
คักๆวันนี้เอาแม่แม่ <laughs> ดูหันหน้ามามองกวนโต้งอีกนะคะ <laughs> บันเทิงมากนะคะแม่แม่ ความสุขนะคะแม่แม่นี่เลยค่ะแม่แม่ความสุขของสาวๆของเรานะคะอุ้ยดูเอามือจุบกันอยู่ในน้ำนู่นแม่แม่ โอ้ยดูค่ะ โอ้โห เจ๊หมื่นหันแรงมากแม่แม่ เอาละวันนี้เอา <laughs> บันเทิงแล้วทีนี้แม่แม่บันเทิง
โอ้ยตอนนี้
โอ้ ดูเสียงพี่ดาวนะแม่แม่เสียงใหญ่ๆอะเสียงพี่ดาวนะคะ สาวเนื้อหอมอยู่ตรงกลางนะคะ
ชวนดอกคูณมั่งดิ คุยอะไรกันนักกันหนาเป็นห่วงดอกคูณมั่งเนี่ยดอกคูณอยู่ด้านหลังเขาคุยอะไรกัน
ดูดอกคูณก็อยากไปเล่นกับเพื่อนๆเหมือนกันนะคะแม่แม่ โอ้นี่เสียงพี่ดาวนะคะแม่แม่ น้องทัดนี่จะตกแล้วนี่ นูนกอดพี่แล้วนะคะแม่แม่
ชวนดอกคูณคุยหน่อย คุณบอกว่าไม่ชวนไปคุยอะไร
เอามาขึ้นขึ้นขึ้น ดูแม่แม่ดู <laughs> ควันโต้งยังกลัวควันโต้งยังวิ่งนะคะแม่แม่ เห็นสาวๆตั้งหน้ามารีบวิ่งขึ้นเลย <laughs> เอาจะกลับบ้านกันได้ไหมนะคะแม่แม่แม่ขันแม่ขัน <laughs> แม่ขันก็ไม่กลับนะคะเอาละแม่แม่บันเทิงมากเลย
กลับบ้านกันยังไงนี่สามสาว
กลับบ้านกันไม่ได้นะคะแม่แม่คึกคักกันมากนะคะโอ้โห ดูน้องทัดสิตกแล้วนั้น <laughs> คนก็จะตกแล้วแม่แม่
ดอกคูณขึ้นละ
ดอกคูณบอกว่า ไม่เล่นกับเพื่อนเพื่อนแล้วแม่แม่กลัวเอาไม่อยู่โอ้ โอ้ดูฝั่งนี้แม่แม่คึกคืนคึกคักมากนะคะโอ้โหเจ๊ขันโอ้
สาวเล่นกันแล้ว
โหฟาดงวงฟาดงาแล้วแม่แม่
เอาละสิเอาละสิ เอาละสิแล้วเอาละ
ถ้าพี่ดาวขึ้นถึงจะขึ้นนะคะแม่แม่โอ้เจ๊ขันหาหมองเข่ากับบ่ได้แม่แม่ เจ๊ขัน <laughs> โอ้ยเจ๊ขันนะคะหาที่เข้าก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าเจ๊เหมือนนี้อยู่ฝั่งซ้ายไม่ห่างนะคะแม่แม่อยู่ฝั่งซ้ายไม่ห่างเลย
โอ้
เอาขึ้นมามา มาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ย บ่ได้กดคลิปอีกต่างหาก บ่ได้กดคลิป ไม่ได้กดนะคะแม่แม่มัวแต่หล่มตะคุบตะคัว ตอนบุญเพิ่มวิ่งมาน่ะแม่แม่เสียดายมากเลยอ่ะ ว่าตัวเองกดไม่ได้กดนะคะ
เพิ่มแล้วนะคะ บุญเพิ่มมานะคะ
น้องน้ำก็วิ่งเหมือนกันนะคะแม่แม่ ดูบุญเพิ่มก็จะแทรกเข้านะคะแม่แม่เอาเชือกที่สี่ เชือกที่สี่นะคะแม่แม่ เอา จะกลับบ้านได้ไหมนะคะแม่แม่จะกลับบ้านได้ไหม เอาแม่แม่โอ้โหมาเลย โอ้ย แม่แม่บันเทิงมากนะคะบันเทิงมากๆเลยนะคะ โอ้โห รอชมคลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะแม่แม่